สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาทุกคนวันนี้เราลองเล่นเกมแมวทุนน้อยกันดูนะมาวันนี้ก็เติมเครดิตกันเข้ามาที่สองร้อยนะมาดู เราสู้แมวแต่แมวมันจะสู้เรากลับหรือเปล่านะวันนี้ แต่เรามันเลื่อนนักสู้อยู่แล้วนะทุกคนอ่าโอ้โหถือว่าไหลนอกโอเคเจโอ้โห เอาขอเหอะนะเจปุ๊บปุ๊บอุ้ยมันไม่มา เรามาดูกันนะทุกคน ว่าทุนสองร้อยเรามันจะไปได้ไกลไหม เอาละทีเนี้ย เออ อือหือ เออ ไหลดีนะ มาเดี๋ยวทุกคนใช้สูตรตามล่าหา scatter ก่อน อ่ะไปขยี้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 มันเข้าไปไปทุกคนลุยต่อ เออ มา อุ้ย อุ้ยถ้ามีตัวคูณหน่อยนะเมื่อกี้นะ โอ้โห โอเคเลยอ่ะ ถ้ามีตัวคูณนะเมื่อกี้ได้ถอนเลยนะ สิบ อือหือเสียดายอ่ะ ไม่ใช่สิบ ยังไง โอ้โห มาดีอ่ะ โอ้โห อือหือ ทุกคน โอเคเลยนะ โอ้โห มันมาดีอ่ะ ยังไง เออ ไหลต่ออยู่ อือหือ ปึ๊บ อื้อหือ ยังไงก่อน ปึ๊บ เออโห ทุกคน หรือเราจะเพิ่ม อุ้ย อื้อหือ ไม่ต้องเพิ่มแล้ว มาแล้วทุกคนมา ไปเริ่มกันเลย scatter มาสี่ตัว bet ห้าบาท มาดูกันว่ามันจะลงเอยยังไงนะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลย เอามา ขอสะสมตัวคูณก่อนแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวค่อยมาตุ้มทีเดียวเต็มหน้า แล้วก็ถอนแล้วเราก็ไป <laughs> ง่ายๆ อ่ะ มาสะสมตัวคูณก่อน อืม คูณจัง เออ นี่แหละ นั่นแหละ สองร้อยห้าสิบสองบาท โอ้โห โอเค มาสี่รอบ ยังไง โอ้โห สองรอบ ยังไง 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 อือหือ เหลือสองรอบสุดท้าย มา โอ้โห รอบสุดท้าย อ่ะ โอเค ยังไง เออ ยังไหลอยู่ สิบ สิบป่ะ โอ้โห สิบไม่มา ไม่เป็นไร โอเค ทุกคน สามร้อย สามร้อยกว่าบาท สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอเคอยู่ อืม ไม่พอใจอะ ขออีก โอ้ย แมว ซูซูชิ ซูชิ อือหือ แมวทุกคน เออ นั่นแหละ นี่ไง อือหือ นี่แหละ พอ เอาอีก ขออีก ขออีก อือหือ โอเคเลยทุกคน bet สอง มาทุนมาที่สองร้อยนะ กำลังจะบอกว่า bet สองร้อย <laughs> โอ้โห เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้โห โอเค ทุกคน โห ไหลนอก อุ้ย ได้ต่ออยู่ เอาอีก เอาอีก อือหือ ทั้งฟรีเกมทั้งไหลนอกนะทุกคนนะเวลานี้เลยบอกเลยแจ่มสิบ สิบไม่มา อ้าวยังไงเออมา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 ก่อนนั่นแหละ ตึ๊บ เดี๋ยวลองลุ้นดูนะว่า scatter มันจะมาอีกหรือเปล่า โอ้โห อืมไม่ต่อ ก็ไม่แน่เนาะเผื่อมันจะมา โอ้โหอ่ะมาสิบ ได้สิบอยู่เคป่ะ เออเคมา อะไรต่อ เออ โอ้โห อืมเจป่ะเปลี่ยนเป็นเจโอ้วายได้อยู่ สิบต่อนั่นแหละเออ อะไรต่อเออได้อยู่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห พัดอืมเสียดายไม่ใช่พัดนะทุกคนมันดีอ่ะอย่าขอเพิ่มเบ็ดนะเป็นสิบบาทแล้วกันนะ เผื่อมันจะมานะ โอ้โห ขยับเบ็ดปุ๊บมาปั๊บทุกคนถอน <laughs> ไม่ไปต่อแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเรามากันที่สองร้อยนะขึ้นมาขนาดนี้เราต้องรีบไปเลยนะทุกคนนะก็สวัสดีค่ะ